สวัสดี ท่านที่มาชมนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้ ผม จะมาแนะนำ เส้นทางปั่นจักรยานครับ สำหรับผู้ที่รักและชื่นชอบในการปั่นจักรยานวันนี้ผมจะมานำเสนอเส้นทางปั่นจักรยานนะครับ สำหรับผู้ที่อาศัยอยู่แถว นนทบุรีตำบลศาลากลางนะครับอันนี้เหมาะมากเลยเส้นทางนี้ เส้นทางนี้เนี่ยอยู่แถวตรงโซนธรรมชาติโอชานะครับเดี๋ยวผมจะปักแผนที่ไว้ให้ เป็นเส้นทางริมคลองนะครับ รถค่อนข้างน้อยฮะ นี่ครับบรรยากาศ ติดคลองคลองนี้เป็นคลองมหาสวัสดิ์นะครับ ขุดยาวไปเลยครับ นะครับบรรยากาศรอบๆข้อดีของเส้นทางนี้คือ รถรถค่อนข้างน้อยครับ เดี๋ยวดูระหว่างเส้นทางได้แต่ไม่ไม่มีนะครับมีมีครับ อ่า ช่วงโควิดนะครับ ใครออกกำลังกายในฟิตเนส หรือในร่มอะไรไม่ได้ที่เขาปิดมาปั่นจักรยานได้ครับ เสริมสร้างสุขภาพครับอ่านี่คือประตูน้ำนะครับ ประตูน้ำฉิมพีนะครับเนี่ยของกรมชลประทาน เย็นๆก็จะมีคนมา ตกปลาครับตรงนี้ ปลาเยอะครับปั่นเห็นประจำเลย ประตูน้ำครับ ชิวๆครับปั่นไปเรื่อยๆออกกำลังกาย ประตูน้ำ ครับ จุดนี้ผมว่าเป็นจุด อ่าครับจุดสวยที่สุดแล้วฮะของเส้นทางนี้ผมว่ามันเป็น โค้งน้ำครับมีมีมีคนตกปลาอยู่ด้วยครับ อ่าโค้งน้ำครับ ครับปั่นไปเรื่อยๆครับ อ่า เป็นบรรยากาศนะครับสบายๆครับ ชาวบ้านชาวบ้านสองข้างทางนี่เห็นไหมครับ โค้งน้ำครับ อ่านี่จะเริ่มโค้งแล้วครับ โค้งอ่า เห็นไหมครับสังเกตแล้วรถรถยังไม่ค่อยมีเลยนะครับ นี่ก็ปั่นมาสักพักแล้วนะครับ อ่าสองสามนาทีนะ คือระยะทางมันเนี่ย จากจุดสิ้นสุดที่ผมปั่นมานะครับก็ประมาณเกือบสองกิโลได้นะครับ ผมวันหนึ่งก็ปั่นได้ประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ ก็ตกเกือบยี่สิบโลฮะ ได้เหงื่อได้สุขภาพครับ เห็นไหมครับ เส้นนี้จะเลียบเลียบคลองไปตลอดเลยนะครับ นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ปั่นไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งกรุงเทพนะครับ เป็นฝั่ง ทวีวัฒนา ถ้าจะข้ามไป เดี๋ยวเราผม ทำคลิปรีวิวอีกทีนะครับ เดินทางไปออกตรงสายสองเลยนะครับ สำหรับคนที่คุ้นเคยแถวนี้ก็จะรู้จักดีตรงตลาดกินวิวครับ ตรงสายสอง เซฟอี ยาวไปเลยครับ เป็นถนนพุทธมณฑลสายสอง เออครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปั่นมาได้เรื่อยๆครับ ถนน แต่จะมี หมาบ้างนะครับ แต่มันก็ ไม่ ไม่เป็นอันตรายอะไรบ้าง ก็มีบ้างบางครั้งนะ ก็ประนีประนอมกับมันไปนะ <laughs> เออนี่ครับ บ้านคนข้างๆ ใหญ่ด้านขวาสวนนะครับ เป็นสวนเป็นบ้านคน เออ มอเตอร์ไซค์มากลับมาบ้างครับ บรรยากาศแบบ ริมคลอง มหาสวัสดิ์ คือแถวนี้ผมว่าถนน ที่สามารถปั่นได้เนี่ย ผมว่าเส้นนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะ เออ นี่พูด จากที่เป็นคนในพื้นที่นี้เลยนะ ถ้าใครที่ไม่อยากปั่นแบบ ปั่นแบบ พร้อมกับรถนะครับ มันก็อันตรายครับ ผมเวลาขับรถเห็นคนปั่นจักรยานนี่ก็น่ากลัวนี่มีมีห่านด้วยนะครับ มีห่านเข้ามาทักทายด้วย อ่า นี่น้องมาทักทาย อ่า ครับ โบกมือทักทายกันไป เอาไปรับ อ่า กลับมาเรื่องเราต่อ ตอน ปั่นบนรถนะ ผมก็รู้ว่าเมืองไทยเนี่ย อุบัติเหตุจากบนท้องถนนเนี่ยสูงระดับต้นๆของโลกนะ ก็อยากจะให้ระวังกันด้วยนะครับ ทั้งจักรยานทั้งคน อันนี้ครับ ปั่นมาเพิ่งมีรถคันแรกฮะ มอเตอร์ไซค์ อันนี้จะมีเรื่อยๆหน่อยแต่ก็ไม่เยอะอะไร รถยนต์น้อยๆอ่ะ คือเส้นนี้มันจะมีอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นขนานกันอ่ะเส้น โชคดีที่มันเป็นเส้นขนานกัน เส้นขนานเนี่ยรถจะเยอะหน่อย ก็ใครเคยมาแถวธรรมชาติโอชาแถวประปามหาสวัสดิ์นะครับ แถวสมาคมเต็กกาครับอาจจะคุ้นเคยแถวนี้ดี อ่ากระรอกก็มีครับกระรอกผ่านไปนะครับ นี่ครับตอนนี้ ใกล้ใกล้จะ สุดเส้นทางนี้แล้วครับ ต้นไม้ ถ้าบรรยากาศยิ่งตอน เพิ่งฝนตกนะเพิ่งฝนหยุดตกนะจะ สบายมากเลย สดชื่นอ่ะ จักรยานผมก็จักรยานบ้านๆอ่ะจักรยาน แม่บ้านซื้อกับข้าว ผ่านไป อ่า ใครมีเส้นทางจักรยานอะไรก็ มา ช่วยแบ่งปันนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หน่อยนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้กับผมแล้วก็ท่านผู้ที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ อ่านี่ครับบรรยากาศโดยรอบ ผมปั่นบางทีก็เห็นคนปั่นไปมาอยู่ครับก็มีบ้างนะครับ ปะปายก็ไม่ได้เยอะอะไรมีแบบเป็นแก๊งเขาปั่นยาวๆก็มีครับ ปั่นอาจจะมาจากถนน ไกลๆนะครับแล้วผ่านเส้นนี้ เป็นช่วงหนึ่งของทางเขานะครับ ผมมันเป็นสาย safety ครับปลอดภัยไว้ก่อนเลยเน้นถนนที่มัน ค่อนข้างจะรถน้อยนะครับ เป็นไม่ใช่ถนนหลักนะครับ อ่า ครับ อ่านี่นี่ใกล้สุดทางแล้วครับ อ่าเนี่ยครับเส้นนี้เนี่ย นะครับ สังเกตข้างหน้าจะมีรถค่อนข้างเยอะครับอันนี้เป็นถนนหลักแล้วครับ อ่าครับ นะครับถนนหลัก ตรงไปนี่ก็จะเป็นวัดใหม่พดุงเคนะครับ วัดใหม่พดุงเคแล้วตรงไปเรื่อยๆก็ไป ออกพุทธมณฑลสายสามไป ศาลายาออกนครชัยศรียาวไปจนถึง นครปฐมบ้านโป่งกาญจนบุรีราชบุรีได้เลยครับ นะครับ บรรยากาศผมก็ปั่นมาถึงแค่นี้ครับผมก็ไม่สู้รถแล้วครับ รถเยอะครับอันตราย โอเคครับขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ